มือซุ่มยิงที่ยิงไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ Vyacheslav Kovalskiy มือสไนเปอร์ชาวยูเครนที่ทำลายสถิติโลก ในการยิงปืนไรเฟิลสังหารเป้าหมาย ที่มีระยะทางไกลที่สุดในโลก เขาคือพลซุ่มยิงชาวยูเครน จากหน่วยรักษาความมั่นคงแห่งยูเครน โดยสามารถสังหารทหารรัสเซียได้จากระยะ 3,800 เมตร หรือประมาณ 2.36 ไมล์ ซึ่งทำลายสถิติโลกเดิมที่เคยถือโดยหน่วยรบพิเศษของแคนาดาในปี 2017 จุดเด่นของอาวุธที่ใช้ปืนไรเฟิลยูเครนที่ชื่อว่าโวโลดาโอปรียู หรือ Horizon Lord เป็นปืนที่สามารถเปลี่ยนลำกล้อง และโบลต์เพื่อรองรับกระสุนหลายขนาด ในกรณีนี้เขาใช้กระสุนขนาด 12.7 คูณ 114 มิลลิเมตร ซึ่งมีปลอกกระสุนขนาดใหญ่ และหัวกระสุนเล็ก ทำให้ได้ความเร็วสูงและลดแรงต้านอากาศ ปัจจัยที่ทำให้การยิงในครั้งนี้ไปได้ไกลมาก 1. การเลือกกระสุนที่เหมาะสม 2. คุณภาพการผลิตที่แม่นยำ 3. การฝึกฝนและทักษะของพลซุ่มยิง แม้จะยังไม่สามารถยืนยันระยะยิงจากวิดีโอได้อย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวจาก SBU ยืนยันว่าเป็นสถิติโลกใหม่ และมีการเผยแพร่วิดีโอเหตุการณ์ดังกล่าวในสื่อยูเครนอีกด้วย